ค่าป่วยการอสสอสมเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะออกตอนไหน สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพ ถ้าในช่องเพจก็ป้าปอจ้อเรื่องอสมค่ะ วันนี้ป้าปอก็อยากจะมาอัปเดต อยากจะมาแจ้งพวกเรานะคะว่า อสสอสม จะมีเงินค่าป่วยการเข้าวันไหนนะ ตามปฏิทินก็บอกว่าจะเข้าวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจนะคะ ว่าจะได้จริงไหม ได้ หนึ่งพัน บาทหรือได้เท่าไหร่ เพราะว่าอยู่ในปฏิทินการจ่ายเงินของกรมบัญชีกลางนะคะ ยังไม่มีเลยนะคะ ยังไม่มีข้อมูล ป้าปอเข้าไปดูแล้วว่างเปล่าเลยค่ะ เลยไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ หรือเขาจะให้ สองพัน บาทนะ ค่ะ ยังไงก็รอลุ้นกันต่อไปนะคะ ตอนนี้ในปฏิทินของกรมบัญชีกลางยังว่างเปล่านะคะ แต่ว่าปฏิทินรายปีของกรมบัญชีกลางออกไว้แล้วนะคะ บอกว่าจะได้วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ แต่ในปฏิทินการจ่ายของเดือนมีนาคมว่างเลยนะคะ ยังไม่มีข้อมูลอะไรเลย เดี๋ยวป้าปอจะคอยติดตามมาแจ้งให้ทราบนะคะ สำหรับวันนี้ก็มาแจ้งข้อมูลให้ทราบเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ